เมื่อก่อนคือว่าใครพูดไม่เข้าหูผมก็ล่อเลยครับ
แดน6เนี่ยเป็นเหมือน supermax ผู้ต้องขังผิดวินัยทะเลาะวิวาท
ทะเลาะวิวาทเป็นแดนสุดท้ายของเรือนจำ
ผมอยู่กับชิคเก้นมา1 ปีครับผูกพันมากครับพี่ที่ว่าเป็นลูกก็ได้ครับ
ผมคิดว่าผมดีขึ้นนะผมไม่ก้าวร้าวเหมือนเมื่อก่อน
เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะผู้ขังที่ต้องโทษอยู่ภายในเรือนจำเขาก็ต้องห่างจากครอบครัวนะคะแล้วก็ขาดอิสรภาพแล้วต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบความเครียดหรือว่าความวิตกกังวลของเขาที่อยู่ภายในเรือนจำก็จะมากกว่าคนปกติสำหรับโครงการเลี้ยงสุนัขเพื่อพัฒนาพฤตินิสัยผู้ขังนะคะจุดเริ่มต้นมาจากเป็นโครงการของท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะให้นำสุนัขนะคะมาเลี้ยงในเรือนจำเพื่อให้ผู้ต้องขังอ่อนโยนฝึกวินัยความรับผิดชอบแล้วก็ให้เขามีอาชีพเสริมเมื่อพ้นโทษออกไปแล้ว เรามาฝึกในแดน 6 นะคะแดน 6 เนี่ยเป็นแดนที่เป็นเหมือน supermax ผู้ต้องขังที่กระทำผิดวินัยก้าวร้าวกระทำผิดซ้ำทะเลาะวิวาทจะนำมาควบคุมที่แดน 6 แห่งนี้
เป็นนักโทษคดียาเสพติดครับโทษ 25 ปี มาตอนแรกก็เกอยู่ครับดื้ออยู่ครับเมื่อก่อนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายครับมีเรื่องชกต่อยกันกับผู้ต้องขังด้วยกันฮะอะไรเล็กหน่อยก็เราก็ใช้อารมณ์อย่างเดียว
นักโทษคดียาเสพติดครับโทษ 25 ปีครับก่อนหน้านี้เลยผมเดิมทีก็เป็นคนแบบใจร้อนนิดหน่อยก็เข้ามาอยู่แดนนี้เพราะว่าทะเลาะวิวาทเป็นแดนสุดท้ายของเรือนจำผมว่ามันไม่มีวิธีคลายเครียดเลยในคุกอ่านหนังสือผมก็ไม่ชอบไม่มีเลย
ในการดูแลของผู้ต้องขังในโครงการก็เราได้มีการเชิญวิทยากรนะคะจากหน่วยนาวิกโยธินของกองทัพเรือนะคะหน่วย K9 นะคะเขาก็มาสอนในเรื่องของการฝึกนะคะก็เริ่มตั้งแต่ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุนัขเบื้องต้นเราจะฝึกสุนัขยังไงให้ทำตามคำสั่ง
ตกใจนะพี่ <laughs> ผมไม่เจอสุนัขมา4 ปีฝ่า5 ปีผมว่าเฮ้ยมันน่ารักอ่ะมันก็จะแบ๊วอ่ะมันก็ว่าทำให้ตัวผมว่าแบ๊วด้วยจากที่เป็นคนที่แบบว่าดื้อหน่อยก็จะซอฟลงมาหน่อยวันแรกผมเก็บขี้มันเลย <laughs> มันขี้ใส่มือผมเลยเฮ้ยไอตัวนี้แหละถ้าพูดถึงระเบียบวินัย2ตัวนี้พี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่น่าจะมี ไม่ <laughs> น่าจะมีเท่าไหร่แต่ก็ฝึกตามตารางการฝึกก็ฝึกตามนั้นเลยลุกนั่งหมอบคอยแล้วก็สุขาภิบาลอะไรพวกนี้ปกติเลยครับ
ก็เริ่มเลี้ยงเขาดูนิสัยเขาว่านิสัยเขาเป็นยังไงฝึกได้ไหมเขามีนิสัยที่แบบว่าจะดุนิดนึงเราจะใช้อารมณ์กับเขาไม่ได้ละค่อยๆสอนเขาฝึกเขาก็เราก็ต้องใช้วินัยในตัวเองครับพี่ครับก็อยู่กับเขาทั้งวันเลยผมอยู่กับชิคเก้นมา1 ปีครับผูกพันมากครับพี่นี่ถ้าเกิดผมพ้นโทษนี่ผม ไม่รู้จะยังไง <laughs> จะว่าเป็นลูกก็ได้ครับยิ่งกว่าเพื่อนครับผมรักมากครับก็เลี้ยงทุกวันคุกคีกันทุกวันผมไม่เคยห่างกันเลยครับ
จาก feedback นะคะผลตอบรับที่ผู้ต้องขังได้เข้าอบรมนะคะเราเห็นถึงความอ่อนโยนที่เขามีขึ้นนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นกรรมก้าวร้าวที่เคยมีก็ลดลงเขารู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเอง
ตอนนี้ผมอ่อนโยนขึ้นครับนิสัยก็รู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ฮะเมื่อก่อนคือว่าใครพูดไม่เข้าหูผมก็ล่อเลยฮะก็ใส่เลยไม่ฟังแล้วเพราะทุกวันนี้จิตใจเราซอฟต์ลงครับสุนัขก็ทำให้เราแบบจิตใจมันอ่อนโยนลงครับพี่มันคล้ายๆได้ดูแลเขาเนี่ยเหมือนเราได้ดูแลใครสักคนหนึ่ง เหมือนกันนะครับ
ดีนะพี่ผมว่ามันก็ทำให้ผมแบบอ่อนโยนขึ้นอ่ะหนึ่งเลยนะผมได้เพื่อนที่ดีเลยคืออย่างน้อยมันก็ไม่ว่าเราไม่นินทาเราไม่หักหลังเราแน่นอนแล้วก็ได้พัฒนาจิตใจตัวเองผมคิดว่าผมดีขึ้นนะผมไม่ก้าวร้าวมาก่อนผมว่าเลือกที่จะมองมุมที่ดีของคนอื่นตอนนี้ผมไม่เลิกมองมุมเสียแล้ว